นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำชับในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าว่าการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใช้จ่ายของภาครัฐโดยเฉพาะงบลงทุนที่มีมูลค่าถึง 960,000 ล้านบาทคิดเป็นมูลค่ามากกว่า5% ของ GDP ประเทศจึงขอให้ผู้บริหารระดับสูงของแต่ละกระทรวงร่วมกันผลักดันเม็ดเงินการลงทุนลงในระบบเศรษฐกิจให้ประเทศเพื่อสร้าง GDP ให้ประเทศพร้อมกับสร้างรายได้ให้กับประชาชน
วันนี้ค่ะเราจึงต้องแก้ไขส่วนที่เป็นปัญหาสะสมค่ะพร้อมกับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเศรษฐกิจของประเทศเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าแล้วก็ต้องสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นโดยแน่นอนว่าเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะนั่นก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐโดยเฉพาะงบลงทุนที่มีมูลค่าถึง 9.6 แสนล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นมูลค่ามากกว่า5% ของ GDP ประเทศดิฉันขอให้ทุกคนในฐานะของผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานร่วมกันผลักเม็ดเงินการลงทุนทุกบาทลงสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อสร้าง GDP ให้ประเทศและสร้างรายได้ให้กับประชาชนค่ะ
ขณะที่นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่ากระทรวงการคลังต้องการให้เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณการลงทุนได้ถึง80%ตั้งแต่ช่วงต้นปีงบประมาณ 2568 ซึ่งหากทำได้ก็จะเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้โดยต้องขอความร่วมมือจากทุกกระทรวงด้วยเบื้องต้นรัฐบาลจะติดตามการเบิกจ่ายงบลงทุนอย่างใกล้ชิดซึ่งถือว่าเป็นการทำงานในเชิงรุกมากขึ้นพร้อมกำชับเรื่องเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้ได้ตามเป้าหมายซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องมีมาตรการอื่น
ปีนี้อยู่ในช่วงต้นปีงบประมาณถ้าเราทำได้ดีตั้งแต่ต้นปีให้เป้าการเบิกจ่ายงบลงทุนให้ได้ 80% เนี่ยก็น่าจะบรรลุเป้าได้นะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือทุกกระทรวง
นอกจากนี้กระทรวงการคลังได้จัดเก็บข้อมูลส่วนกลางและหากมีการเชื่อมโยงกับส่วนราชการอื่นๆด้วยก็จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของภาครัฐมากขึ้นผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน